วัดลับกลางหุบเขาสระบุรีที่นี่วัดถ้ำโพธิสัตว์อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเยอะแยะมากมาย และนี่คืออีกหนึ่งวัดลับกลางหุบเขาที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยค่ะ บรรยากาศภายในวัดก็สงบร่มรื่น โอบล้อมไปด้วยภูเขา อากาศเย็นสบายเลยค่ะ วัดถ้ำโพธิสัตว์มีอีกชื่อเรียกว่าถ้ำพระงาม หรือเขาน้ำพุ วัดนี้ตั้งอยู่กลางหุบเขา ถ้าอยากชมวิวสวยๆ ต้องขึ้นไปยืนบนหอระฆัง เพราะตรงนี้วิวสวยมากเลยค่ะ แต่ถ้าใครพอจะมีเวลาเราก็แนะนำให้ขึ้นไปชมหินงอกหินย้อยภายในถ้ำได้เลยนะคะ บริเวณวัดจะมีโบสถ์ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาสีขาวอลาม ซึ่งโบสถ์นี้จะเปิดเฉพาะวันพระใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ และหากใครอยากได้ความชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำภายในวัดก็มีน้ำตกเล็กๆ ที่เพิ่มความสวยงามให้กับวัดนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ใครที่อยากชมความงามของวัดถ้ำโพธิสัตว์ทางวัดเปิดให้ชมทุกวันนะคะ มาเที่ยวแถมได้บุญกลับไปอีกค่ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะคะ